แดงทุกคนสวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับบีอีกแล้วเนาะวันนี้อยู่ในครัวนะคะ ช่วงเย็นๆเนาะตอนนี้เป็นเวลา2 ทุ่มนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เนาะตามหัวข้อคลิปเลยก็เดี๋ยวบีจะมาทำ เรียกว่าอะไรเรียก <laughs> เอ้ยทำไม black out อ่ะก็คือเดี๋ยวจะใส่เกลือที่แซลมอนนะทุกคนแล้วก็เอาเข้าช่องแข็งนะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะแบบว่ามาในรูปแบบที่พิเศษหน่อยอะไรเงี้ยซึ่งบีจะทำให้ดูทุกขั้นตอนเลยนะแล้วก็หลายๆคนก็สามารถที่จะทำตามได้นะคะ ยิ่งจะใกล้ คริสต์มาสเนาะ เมนูแบบนี้นะคะ เขาจะขึ้นโต๊ะเนาะช่วงคริสต์มาสนะคะ ก็จะบอกว่าแบบทานกันในช่วงคริสต์มาสเนาะแต่บีคิดว่าคือปลามันตัวใหญ่มากทุกคนเกือบ3กิโลนะแล้วก็พี่ติ๊กเนี่ยให้เขาเฉือนเสร็จสับเรียบร้อยก็คือว่าไม่ต้องบีไม่ต้องทำเอง fillet แต่ว่าก็เอาหัวเอาอะไรอย่างนี้มาด้วยเนาะก็จะทำเป็น soppa ก็คือทำเป็นซุปนะคะนั่นแหละก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกันนะคะ ตอนแรกบีกะจะทำเลยจริงๆ แล้วคราวนี้พี่ติ๊กเพิ่งเข้าบ้านมาเนาะก็เลยเดี๋ยวรอพี่ติ๊กดีกว่า เพราะนางบอกว่าเพราะบางทีอ่ะการใส่เกลือมันก็ยากพอสมควรไงทุกคนมันขึ้นอยู่กับปลาเล็กปลาใหญ่ด้วยนะ ถ้าสมมติว่าปลามันตัวใหญ่มากแล้วเนื้อมันจะหนาใช่ไหมเราก็ต้องใส่แบบว่า เป๊ะๆนิดนึงอ่ะเดี๋ยวบีให้ดูก่อนนะตรงข้างหน้านี้ก็จะมี merisuolaa นะคะ merisuolaa อันนี้ก็จะเป็นเกลือทะเลที่มันเป็นเม็ดใหญ่ทุกคนเกลือเม็ดใหญ่อ่ะ นี่ประมาณนี้เลยเห็นไหมเกลือเม็ดใหญ่ แบบนี้เลย เราก็จะใส่ไปที่ตัวปลาเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวเบียวปลาออกมาจาก ช่อง เดี๋ยวเบียวปลาออกมาจากตู้เย็นก่อนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ
Pese mitään.
ทุกคนดูค่ะ คือใหญ่มากเลยนะพี่ติ๊ก 25 ยูโร 15 เซนต์นะคะ เดี๋ยวบีก็จะขึ้นเงินไทยให้เนาะนี่นะคะ กี่กิโลละเนี่ย2กิโล798 กรัมนะคะทุกคน โอ้โห คือตัวใหญ่มาก แน่นอนล่ะ คือแบบ มันมีหัวปลานู่นนี่นั่นด้วยเนาะ เดี๋ยวเราจะ ขอเปิดก่อน
Myyty.
อุ้ย ตอนนี้พี่ติ๊กก็เป็นแผนกที่ว่าต้องซอยหอมนะทุกคน เดี๋ยวเราจะใส่หอมโบะไปข้างหน้าด้วยนะ เดี๋ยวค่อยดูกันทีละขั้นตอนนะคะ โอ้โห ติ๊ก โอ้โอ้เขาห่อให้เราดูทุกคน อันนี้ก็คือแบบว่าหัวปลาก็จะห่อต่างหากว่างั้นเถอะ โอ้โห ดูค่ะ นี่เบียร์ทำซุปเนาะ แล้วก็ใส่ มันฝรั่งไปนะคะ นี่พี่ติ๊กขอทำซุปให้หน่อย แล้วก็นี่เลยจ้ะ โอ้โห คือสดมากทุกคน ดูค่ะ อู้
Niin, oli sen verran iso, että Pia ei olisi tota kyllä jaksanut.
สด มาก ยักษ์สามทุกคน
Niin. Mitä vileeksi ajattelin, että voimat loppuu.
นี่เนาะ พี่ติ๊กบอกว่าฉันกลัวเธอไม่มีแรงที่จะทำเดี๋ยวแรงหมดในการแบบว่าทำ fillet ปลาก็เลยให้เขาเฉือนมาเลยแหมลูกพี่รู้จักเราน้อยไปซะแล้วอ่ะทุกคนเขาก็ทำ
Mm.
fillet มาให้เราแต่ว่าที่เหลือเนี่ยก็คือมันมีก้างอยู่เนาะเขาไม่ได้แบบว่าดึงก้างให้เราด้วยนะถ้าดึงก้างแบบว่าไม่มีก้างอ่ะมันจะแพงมากๆเลยทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ได้มีปัญหาสำหรับเราเลยเดี๋ยวเราจะมา ดึงก้างออกก่อนเนาะ บีก็จะใช้แหนบตัวเดิมนี่แหละแหนบที่แบบสำหรับที่จะดึงก้างปลาออกเนาะนี่นะคะ ชูเดส
Pois tieltä.
เปีย นี่คือปลาของเรานะคะบีทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะก็ได้แบบนี้เลยเนื่องด้วยว่าคือแบบชิ้นใหญ่มากๆเลยเนาะมากๆเลยบีก็เลยจะตัดครึ่งนะคะตัดครึ่งเนาะ ก็มันจะได้เข้าช่องแข็งสบายว่างั้นเถอะ ถือว่าถ้าแบบใหญ่มากๆแล้วอะเวลาแบบ เข้าอะมันจะไม่มีพื้นที่อะค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาตัดครึ่งเลยเนาะ
Mä olisin muuten lähtenyt tänne varmaan keskenään, mutta
ปุ
se on tuolla
Joo. Ja sitten otetaan toi, vaikka se jätetään siitä yksi niin kuin ilman suolaa.
Motonetin
Eikö me tehdään nyt silleen tää näin, että eikö
Miettii, että se automatka
tästä tehdä suolalohta, eikö niin?
อยู่
Niin sitten paat ton vielä, niin pannaan tosta sitten vähän.
pyristellään viesti.
นี่
Pannaan toi puolikas niin kuin vaikka mäkeä
Sitä oikein koneladassa laittaa niinku 2 tonnin auto.
ja näihin kolmeen
Ei tietenkään. Ei.
niin kuin suolat.
Elikkä
Niin, ja sitten panat sen jääkaappiin sitten,
Ei niin, mä nyt ihan tiedä tonniksi muuta.
eikö ne? Näistä tehdään niin kuin niitä suolasiivoja.
Painosta voisi luottoa antaa, mutta
Mm.
Tää on paha myydä.
Eiks niin? Sitten meillä on kolme tuommoista siipaletta
Elikkä
Kun miettii, että
ja tämä, tämä ja tuo ja tuo
sen auton tommonen rönkämäärä,
voidaan panna sitten muuhun käyttöön.
rauhassa kämpässä
No.
niin kuin sillä niin kuin onnellisena
มาทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาดูวิธีใส่เกลือกันเลยนะคะ
helpottaneen suuresti. Ei tää niinku, siis normaalisti mä varmaan tämmöisen tekisikään, mutta nyt vaan rupesi tuntuu siltä.
Ai niin se, joo, kyllä, yes.
ทุกคนเดี๋ยวเราจะใส่เกลือนะคะใส่ไปเลย พี่ติ๊กดูด้วยนี่นะคะ เราต้องพยายามใส่ตรงนี้นะที่มันแบบว่า มันหนาๆกว่าใช่ไหมตรงท้องอ่ะตรงพุงอ่ะจะมีแบบว่าความที่แบบบางกว่าอะไรเงี้ย พอเราเข้าช่องแข็งเงี้ยมันจะยังไม่ละลายนะคะ เกลือเนาะมันก็จะยังคงรูปแบบอย่างนี้อยู่ แต่พอเราเอาออกมาจากช่องแข็งแล้วก็มาละลายอย่างเงี้ยก็คือมันจะละลายที่ตรงตู้เย็นเลย
Niinku
Ihan ok.
On, pippuria vähän voi ruopasta, mutta ei niin kauheasti. Jopa kaikki vaan anna mennä suolaa.
Onko ihan ok?
Vai, no okei, no pippuria tuohon vähän.
Pappi.
Ai.
Se. Voi tästä.
Ei. Tämähän nyt ei ole perinteinen, mutta voin sitä vähän laittaa.
อันนี้เรา ใส่ปิปปุริก็คือพริกไทยดำนะคะ
Ei se paha ollut.
musta pippuri เนาะคือเราชอบแบบนี้ทุกคนเราก็เลยใส่ และแม่ย่าก็ชอบแบบนี้ เพราะปกติแล้วอ่ะจะใส่แค่เกลือนะคะ แค่เกลือที่บีใส่ลงไปเนาะอันนี้พี่ติ๊กใส่หัวหอมใหญ่ พอเราออกมากินอ่ะทุกคนมันจะมีความหอมของหอมหัวใหญ่อ่ะดีมาก นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ
Vaan omiin askoihin.
แรปเนาะบีใส่นี่นะคะ นี่แล้วก็เดี๋ยวจะพับแล้วก็ใส่ถุงเนาะนี่ประมาณนี้เลย ง่ายมากๆเลย ลองทำกันดูนะคะ อร่อยมากๆ
Sukat. Joo. Tämä mahtuu loistavasti siihen. Tästä pitäisi taas Ikealta pyytää markkinointia ja mainosrahaa. Tää on vaan, tää on, kato, tässä on tää kaksi. Tää on oikeastaan tää kaksi puolta. Kato, sitten tässä on kaksinkertainen tää toi. Niin kaksinkertainen tää setti. Tämä. Tää on ihan tosi hyvä.
ไอ้นี่อยู่
Tää toimii. Mä niissä 1 litran muovipussukoissa, mitä oli toi.
ทุก คนเดี๋ยวเราก็จะมาใส่ที่เหลือนะคะอันที่เหลือเนี่ยเราจะใส่แล้วก็เดี๋ยวจะมีเพื่อนคนฟินมากินข้าวที่บ้านเนาะ
Toi toinen. Reilukin suola, mutta kyllä se siinä menee. Eikä tää, niin kuin se on, eihän ennen suolaa kalan pippuria työnnetty, mutta voi sitä kuiskata sinne.
นี่โอเค อ่ะพับ อันนั้นเป็นนะวะ
Mitä? No, kyllä. Siis kyllähän Pii osaa laittaa tän.
โอ้ย
Niin. Että Ei siinä mitään, mutta kyllä mä uskon, että se on osaisit.
Kohta me perkele.
Niin, mutta varmaan tämähän olisi helpompaa, jos tämä paperi olisi toisinpäin. Että nämä, niin kuin, tämä taipuisi paremmin.
Osaako nyt vai?
Joo, mutta että, niin kuin huomaat, niin tämä taipuisi hivenen paremmin, jos tämä laittaisi toisinpäin. Mutta kyllä tämä tästä. Mutta
Usko.
mä uskoisin, että siltäkin tämä onnistuisi. Jos niin kuin on hyviä. Mä oikeastaan näitä ostaa. Mä oon pessytkin niitä mustikkapusseja ja ne tuntuu menevän ihan ok, tai siis silleen huuhkaissut vaan, mutta
Naisesta voisi olla vaikeampaa kuin Vitun
<laughs> ฝรั่งฝรั่งมองหน้าอะไรมีอะไร เหรอฝรั่ง
Niin, naiset ei
เอ๊ะ
ei
niin, siis kyllä se näin päin onnistuu. Lopun perin pakkaaminen.
Me ollaan aloitettu niin primitiivisistä eläimistä, että tajuttu, että kun hakkaan tietynlaisia kiviä yhteen, niin saadaan tulta.
Ihan vaan.
Niin me ollaan nyt päädytty siihen tilanteeseen, että me ollaan otettu niinku kaikista vaan ne ihmiset, jotka tulee vaikeampaa.
Vähän.
Mitä sitä parisuhteita jos vaan niin pääsisi sanomaan sen niin
Niin,
ja
täällä
jos sen kanssa
olisi ollut vielä vähän näitä, mutta aina se
nautinut,
ได้
sanoo.
อันนั้นไม่น่ะ
niin sitten vaan pitää
ได้แต่ว่าเอ
No.
elää sen kanssa, eli
หายแต่
Ei se
myönnät, että voi
kyllä paha
vasta.
อืม
tee, kun näitä nyt tässä on.
Tiedätkö kuule, ootko huomannut semmoista, että kun oot joskus Tinderöinyt, en tiedä Tinderöikö nyt aktiivisesti? En ole viimeisen 2 vuoteen. Aktiivisesti. Hyvin, okei, joo. Kun mä sinne aikanaan menin, ja mä menin hakemaan sieltä niin kuin tilalle jotain, mitä mulla ennen oli. Niin mä löysin sieltä sen niin kuin hetken homman, ja mä löysin 3 tapaamisen jälkeen, ei sitä tullut mitään, koska ei, musta on niin kuin, mä oon tarpeeksi kasassa tällä hetkellä. Vitullinen taloudellinen ongelma. Sitten niinku työt painaa päälle, kun niitä on paljon.
ที่เห็นอยู่
Haluaa korjata sen, että ei ole se taloudellista ongelmaa, koska se taloudellinen ongelma on
Joo.
พูดสิ
huono mies ja masennusta, koska rahaa ei ole ihmisiä ongelma. Ei ylipäätään se lähteä seuraavaan parisuhteeseen. Kuitenkin on sommittanut sitä aivan kaiken. Se on ollut niin pelko, että se ei semmoista perseestä luota. Ja se oli sitten muutama sitten, kun mä ei ole paljon.
แล้วก็พลิกไปฝั่งนี้ยิ้มไปนะ
Niin silleen niin vittumaisen menen kolmannen kerran käymään ja sanoo nämä asiat silleen, että joo, en mä pysty jatkaa, kun mä oon tämmönen vitun junakolari koko ukko.
Kyllä se on kuitenkin hyvä, että sä oot kuitenkin pystynyt sanoa sen, että
เอา
sä et ole lähtenyt siihen laastarihommaan tai
Niin.
Otan nyt jonkun, koska oli ennenkin joku.
Välillä vaan tuntuu, että niin kuin naisillakin ne on feminiinisiä, on niin väkivaltaista sellaista.
Kunnon hokosella.
<laughs>
Mä haluaisin naisia, mä en
Ei, mikä meinaa työntää nyt nämä Suomen palat.
อ่ะ เดี๋ยวมีอะไร ต่างkohta.
Tuntuu nykyään, että tavataan jossain nopeasti helposti.
Mitähän sille nyt sitten tehdään?
Miten mä tapaan hänet uudestaan? Haluanko mä tavata?
Niin, mutta ei koko lohta kannata laittaa, kun ei sitä kukaan kerkiä syömään niin paljon.
Kehtaanko? Siis ei ole siis, että haluanko, vaan niinku, jos tulee yhtään semmoinen olo, että kehtaanko mä tavata hänet uudestaan, niin niinku, kun puhutaan vaan seksistä, ei esineellisestä tai mitään, mitä mä oon esine
Ah. Pitääkö tuohon loppuun panna vähän suolaa?
ja muijat on sitten tuolla jossain
Voi. Joo, laitetaan kaikki.
sillä tavalla, jota mennään vaikka mies.
Tämä on muutama.
Vanhaa romantiikkaa.
Mä voin niinku testata, että miltä se niinku
Tosi silleen niinku koska en mä sitä paskaa vie sitä seuraavaan
maistuu. Ei ole vähän aikaa ollut. Kyllä tätä varmaan saattaisi kulua, kun vaan muistaa syyä.
Niin. Kyllä. Se meni.
Niin, kun vaan muistaa.
Seinäjokelainen Juho Rantamaunus on ehdolla maailman
Ammattikitaristiksi mä unelmoin ainakin, että hänellä on oma bändi ja sitten keikkaillaan.
Kysymässä, jossa viime viikko Muovipleksin takana on
Päivässä. Normaalisti tähän aikaan semmoista 100-300 venettä päivässä. Eli
My greatest dream has been to visit Santa Claus. And
Matkustusrajoitukset päällä joka puolella maailmaa, ainakin vielä, ja ehkä vielä joulunakin, niin miten vaikuttaa tukimatkaan maailmaan erilaisissa
อ่ะทุกคนคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ บีมาทำวิธีการที่แบบว่าเอาเกลือใส่แซลมอนเนาะคือมันง่ายขนาดไหน อันนี้ก็จะเป็นการถนอมอาหารอีกแบบหนึ่งเนาะแล้วก็คนฟินช่วงคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็เทศกาลต่างๆอะไร midsummer อะไรประมาณเนี้ยค่ะเขาก็จะทำเมนูนี้เนาะเพื่อที่จะขึ้นโต๊ะนะคะ กินช่วงแบบว่า เวลาพิเศษพิเศษด้วยกันเนาะกับครอบครัวเราอะไรประมาณนี้ทุกคนแล้วตอนนี้อย่างที่เห็นไปเนาะบีก็ทำซุปนะให้พี่ติ๊กนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยทุกคนก็ไม่ได้ทำให้ดูนะคะ เพราะมันง่ายมากเลยซุปเนาะก็
Huomenna Ylessä puhutaan koronasta koko päivä.
ไม่มีอะไรก็ต้มปลาให้ สุกแล้วก็ใส่คนอลงไปแล้วก็
Ja Ylen aamuseuraa sitten 6.25.
ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป แล้วก็พริกไทยดำแค่นั้นเองค่ะ คือจบ เพราะบีเคยทำให้ดูแล้วเนาะในคลิปคลิปหนึ่งนะคะ ก็ถ้าใครอยากดูก็อย่าลืมไปหาดูนะ โอเคทั้งนั้นนะวันนี้บีไปแล้วนะบีขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามตลอดมานะคะ บ๊ายบาย
Kiista Veikkausliigaseura HIFK:ssa jatkuu. Täällä.